เป็นพิธีรับมอบบ้านป่าแหวงนะครับ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ห้าในห้องเนี่ย ครับไปสดๆดูด้วยครับ
หลังหลังใหญ่ที่ท่านท่านครับหลังใหญ่หลังที่เราดูวันก่อน
หลังที่สอง สวัสดีครับสวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฝ่ายเราอยากจะขอเข้ามาคุย เนาะสักวันหนึ่ง
ได้เลยได้เลย
คือมันจะได้เคลียร์เพราะผมไม่อยากให้มันเกิดประเด็นขัดแย้ง หรือหรือไปช่วงไหนก็ได้ขอเวลาให้คุยกันว่าอะไรอะไรมันจะเป็นยังไงผมอยากให้ความ ได้ได้ ตัวสำเนาที่เอาให้ แล้วคือเราจะคุยแล้วก็ เออไอ้นี่พี่พี่นึกออกแล้ว มันจะอยู่ โซนที่อยู่ข้างๆโต๊ะพี่อ่ะ แฟ้มเขียวแฟ้มเขียวเออมันอยู่นั่นแหละเออเดี๋ยวพี่คุยพี่บอล เออจน ตั้งนักสื่ออะไรอย่างเงี้ยก็
ได้ไหมท่านเลขา
ของผู้บริหารมันจะมีมีไม่กี่หลังหรอกค่ะ เป็นของผู้บริหารมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนค่อยค่อยยืนกับพี่ เปิดได้ป่ะคุณลองลอง เห็นไปฝั่งอ้าฝั่งนั้นเห็นไปฝั่งนั้น
วิวไงตรงนี้
พิธีพิธีเชิญทางนี้หน่อยพิธี ที่เราที่เราจะปลูกป่าที่เราจะปลูกป่าปลูกต้นไม้เนี่ยก็หมายถึงว่าใน
บริเวณนี้ทั้งหมดเลย
อ่าโอเค
ท่านหันหน้าทางนี้นิดครับพี่ครับ หันหน้าทางนี้นิดครับ
รองครับก็ก็ที่จะปลูกป่าก็คือปลูก
ก็คือจริงๆเนี่ยมันมีคณะกรรมการฟื้นฟูเนาะมันมีขั้นตอนกันหมดแล้ว ว่าจะปลูกยังไงเขาวางแผน
พื้นที่กำหนดพื้นที่จะปลูกเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยฮะแต่แต่เนื่องจากว่าตอนแรกมันมีงบมาเก้าล้านแล้วตอนนี้เนื่องจากมันไม่ปลูกสักทีงบก็ตีกลับไปตอนนี้เราก็จะ คงต้องไปคุยกับทางจังหวัดของงบมาเพิ่ม แล้วในส่วนประชาชนเราก็พร้อมอยู่แล้วถึงแม้ไม่มีงบเราก็เข้ามาอยู่แล้ว ก็คือก็ขอปลูกเต็มเพื่อที่จะบังบริเวณนี้ นะฮะขั้นตอนการรื้อไม่ว่า เข้ามาใน ตามจุดประสงค์เดิมก่อนจุดประสงค์เราคือให้มีป่ามาคุมให้หมดเพราะว่าถ้าท่านไปอยู่ที่ ศูนย์ดูดาวนะฮะมันจะมีร้านอาหารชื่อเดอะพลาเน็ตทุกคนมานั่งกินอาหารเย็นก็จะเห็น มากๆแม้กระทั่งพระเทพ ท่านมาเปิดศูนย์เขาก่อนท่านยังชี้เลยว่านี่เหลือเปล่า นะฮะก็ก็คือเราอยากจะปลูกอะนะฮะ แล้วส่วนส่วนรายละเอียดเราค่อยมาผมจะไปคุยกับจังหวัดอีกที คือเรื่อง
ที่ว่าจะกำหนดกำหนดกำหนดที่คิดไว้
ประมาณต้นเดือนมิถุนา
ขอไว้เดือน
เข้าฤดูฝนนะ
ครับผม ก็คือขอให้ออกได้หมดได้เลย แล้วทาง สิ่งที่ทางเครือข่ายขอก็คือหนึ่ง มีแท้งสูงนะเราขอเอาลง ยัง แท้งสูงสองอันเนี่ย ขอเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวจะหาวิธีเอาลงเองว่าขอนอนลงมาเพราะว่ามันมองแล้วมันเห็นน่าเกลียดมาก ท่าน ประธานเขาก็อยากได้นะตอนนี้ทางเนี่ยถ้าจะจำหน่ายไปเขาก็ยินดี แต่ขอล้มฐานสูงก่อน แล้วส่วนบ้านเนี่ยทางเครือข่ายขอแค่สองหลังที่จะมาค่อยคือจริงๆมันมันหลายหลังมากแต่ทางเครือข่ายบางจุดเนี่ยขอจะทำตัวอย่างให้ดูว่าการปลูกป่าให้มันคุมเนี่ยผมขอแค่สองหลังที่จะขอเข้ามาปลูกเนี่ย นะฮะ คือเราต้องการให้ สองหลังนี้เราจะแบบใส่ใจกันจริงๆว่าการปลูกป่าคุม อาคารเนี่ยในขณะที่ยังรื้อไม่ได้ แต่แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ย เรื่องเรื่องอาคารเนี่ยในที่ประชุมมีมติว่าขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องการรื้อให้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป อันนั้นเดี๋ยวไปว่ากัน
ไปว่ากัน
นะฮะก็แค่นั้นเพราะว่าจุดประสงค์ของเครือข่ายจริงๆแล้วเราต้องการให้รื้อบ้านพักทั้งหมดลงไปนี่คือจุดประสงค์หลักเลยเราต้องการป่าคืนให้ดอยสุเทพ แค่นั้นนะฮะ แต่จะรื้อได้เมื่อไหร่ไม่ได้ไม่ว่ากันแต่ตอนนี้ขอเข้ามาปลูกป่าก่อน
คือให้สามารถดำเนินการได้
ได้แล้วก็เราก็จะขอ เนื่องจากมีปัญหากับทางศาลว่าเราผ่านทางหน้าเนี่ยมันลำบากเหมือนกันนะวันเนี้ย เราต้องแลกบัตรทุกคน ฉะนั้นผมก็จะเปิดด้านข้างซึ่งชลประทานทำถนนมารอละ เดินขึ้นมาอีกแปดสิบเมตรแล้วจะทำเป็นรั้ว เปิดได้
อ่าเป็น
ถ้าทางธนารักษ์มีงบก็ไม่เป็นไรถ้าไม่มีงบประชาชนพร้อมที่จะทำประตูเปิดปิดให้
เป็นรั้วสไลด์ อืม
เพื่อที่เราจะเข้ามารดน้ำ
ครับ
แต่การเข้ามาทุกครั้งผมก็จะแจ้ง
อืมครับ
แล้วก็ไม่ได้เข้ามาคนเดียว
ครับครับ
นะฮะ หลังที่ผมบอกผมขอบ้านตัวอย่างสองหลังที่เราจะทำให้มันกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม เราอาจจะ ปลูกตีนตุ๊กแก <laughs> อะไรก็ช่างเราไม่เข้าไปยุ่งข้างใน <laughs> แต่เราต้องการเช่นนี้แล้วในอนาคต ผมเชื่อว่า ไม่รู้ว่ามันจะต้องมีหนทางทางกฎหมายที่ว่าเราจะเริ่มทยอยหรือบางส่วนไปบริจาค
อ่า
ก็ว่ากัน คนคนเชียงใหม่มีแค่นี้เองเราขอ ป่าดอยสุเทพคืนแค่นั้นเอง นะฮะเราเราต้องการเชิญเลยฮะ
เดี๋ยวดู ดูทับกันด้านไหนดู นี่ชุดชุดเฟอร์นิเจอร์นี่จะจะแตกต่างกับบ้านข้างล่างเพราะว่าเป็นบ้านของระดับท่านผู้บริหารนะครับ
หลังนี้จะเป็นหลังที่แพงที่สุด
อ๋อ
แล้วก็วิวดีที่สุด
อืม
น่าจะเห็นจะเห็นศูนย์สิริธร ถ้าใครไปทานอาหารซึ่งร้านอาหารอร่อยมากทุกคนก็จะมามองวิวป่าแหว่งทุกเย็น
ไอ้ที่เป็นหมอกเนี่ยคือหมอกหมอกควันหรือเปล่า
ใช่ฮะใช่
หมอกควันนะขนาดฝนตกนะเมื่อคืน
ขนาดฝนตกมันก็ยังมีอยู่แต่ปีนี้ถือว่าผู้ว่าโชคดีมาก
อ๋อ น้อย อ่า
ที่มีฝนมาตลอดแล้วก็ไม่เกิดปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าทางสภาลมหายใจเขาก็ เคลื่อนไหวเรื่องนี้อยู่แต่โชคดีจริงๆเชียงใหม่ปีนี้เราไม่ใช้เครื่องเครื่องกรองอากาศเลยถือว่าเป็นโชคดีมากๆที่มีฝนมาทุกระยะ
ครับ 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 ครับ
ก็ก็อยากให้ท่านคำนึงโดยเฉพาะธนารักษ์นะว่าคนไหนไม่ได้
ครับ
เราเข้าใจดีว่า มันก็อย่างเงี้ยบางทีทางฝ่ายสำนักงานที่จะสร้างเนี่ยบางทีท่านผู้ภาษาท่านไม่เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยที่ผมไปคุยมานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ขอแค่คืนคืนป่าเถอะเพราะถ้าดูภาพจริงๆแล้วเนี่ยมัน มันไม่เหมาะสมทุกคนก็รู้ผู้ใหญ่ทุกคนที่มาดู ว่ามันควรจะกลบไปซะเราจะได้ ลดปัญหาความขัดแย้งนะฮะ แต่เราเรายินดียิ่งที่ขอบคุณทางศาลเลยนะโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่เนี่ยฝากมาขอบคุณมากๆเลยที่ทางศาลคืนให้ได้สักทีหลังจากที่เราต่อสู้กันมาสี่ปี นะฮะก็ก็ขอบคุณ
เดี๋ยวดูด้านบนแล้วก็อ่ารบกวนพี่ธีรศักดิ์เดี๋ยวอ่าถ้ามีพี่พี่ผู้สื่อข่าวจะสัมภาษณ์อะไรนายจะถามก็
เชิญเลยครับ
เมื่อกี้ที่ที่บอกว่าที่สะพานเนี้ย
ถามอะไรนายนะ
เอาไปที่สภาเพราะว่าเดี๋ยวยังมากันไม่ครบเลยฮะ
อ๋อจะไปถ่าย อ๋อได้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 
คือนัดกันเก้าโมงครึ่งเดี๋ยวดูกันก่อน
งั้น งั้นเดี๋ยวดูพื้นที่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยลงไปที่สะพานเนาะโอเค
อ่าเราไปทำทำกันตรงนั้น
โอเคได้ได้ อืม ไม่ใช่ครับ เย็น มีเรื่องความเย็นความร้อน
โต๊ะทานอาหารค่ะท่าน แล้วก็นี่โซนห้องครัวค่ะ
แม่นอนห้องครัวจะมีเฟอร์นิเจอร์อยู่ที่หมด
แต่ที่ที่แปลกจากบ้านผู้พิพากษาก็คือมีตู้เย็นค่ะเตาแก๊ส
มีเครื่องดูดควัน
บ้านผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ไม่มี
มีเครื่องดูดควันด้วยพี่อ่านั่นนั่นมีเครื่องดูดควัน
ค่ะ
ครับ
ประมาณเก้าล้านค่ะท่าน
ประมาณเก้าล้าน เก้าล้านนี่เฉพาะตัวบ้านเพียวๆหรือว่ารวมทุกอย่าง
อ๋อทั้งหมดรวมหมดเลยค่ะ
ทั้งทั้งหมดเนาะ
รวมทุกสิ่งทุกอย่างเลย
เก้าล้าน
บ้านบ้านสวัสดิการ
เก้าล้านแห่งความระทม
ของสวัสดิการโอ้ ที่เป็นด้วย
บ้านสวัสดิการในการแรกเอาแกนนำตั้งไม่ได้ มันโยงมันพยายามโยง ที่เอาแผ่นแล้วก็ เนี่ยครับนายเขาเราแรกแต่ขึ้นขึ้นนะ จริงแต่มันก็เยอะมันขึ้นมาเยอะ
มีอะไรสดตอนนี้ก็มีรุ่น มันดีขึ้นนะ
วัสดุเกรด แกนนำมาเขาให้มันไปตามจะไล่ตามธรรมชาติตามต้องต้องอยู่ตั้งปีมันขึ้นปีขึ้นมา อืมครับ โอเค ครับ
หลังหลังนี้หลังเดียวที่ใหญ่ที่สุดค่ะ
ครับครับครับโอเคครับหลังนี้
ค่ะใช่เป็นบ้านประธานค่ะ มีสัญญาณการการขโมย
มองมี แต่ที่คน มีกัน
อ๋อเวียนเที่ยวมาอยู่ข้างนอกไม่ไม่เข้ามาในบ้าน เวียนมาดู ข้างนอก
งั้นเดี๋ยวเจอที่สะพาน
ดึงเวลานิดนึงเพราะว่าเก้าโมงครึ่งเรานัดเก้าโมงครึ่ง
นี่ก็เก้าโมงสามหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังทยอยขึ้นมาให้เขาได้ถ่ายรูป
อ๋อเขาจะขึ้นมาก่อนแล้วเขาเดี๋ยวลงไปพร้อมกัน
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกับบ้านหลังใหญ่สุดตรงนี้รวมหมู่กันก่อนนะ ไอ้อิ๋วเรียกขึ้นมายัง
มาแล้วอยู่มาแล้ว พวกเราอยู่ตรงนี้พี่โตมา
พี่ชัดก็ยังไม่เห็น
อิ๋วอิ๋วอิ๋ว
เรามาถ่ายก่อน
เดี๋ยวเรามาถ่ายพวกเรานิดนึง อาจารย์มา
พิธีพิธีถ่ายชุดนี้
เออขอชุดเราก่อน
อยากอยากอยากได้บ้านหลังใหญ่สุดเนี่ย
เดี๋ยวมาเข้านี่ก่อน ตะกี้เจอพี่โตอะไรยัง
ยังไม่เห็นเลยค่ะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวติดได้
ขยับด้านนี้นะครับ
ถ่ายถ่ายให้เห็นถ่ายให้เห็นบ้านแบบเต็มเต็มอ่ะคุณฐานคะ
ได้ครับ อาจารย์ถ่ายเห็นบ้านด้วย
เราเราอยากได้บ้านหลังใหญ่สุดเนี่ยอยากเห็นบ้าน
ป้ายอยู่ที่ใครสีเขียวนั่นน่ะ เอาป้ายมา
พี่ฝากหน่อย
ไม่เป็นไรไม่งั้นไม่ต้องกัน เดี๋ยวเดี๋ยวพิธีจะไปทำพิธีมอบกุญแจตรงสะพานนะฮะตอนนี้ให้สื่อที่เพิ่งขึ้นมาถ่ายรูปไปก่อนถ่ายรูปบ้านไปก่อน อ่า
ครับขณะนี้ที่เชียงใหม่ Fast News นะครับถ่ายทอดสดจากหมู่บ้านป่าแหว่งนะฮะเป็นพิธี รับมอบ หมู่บ้านป่าแหว่งนะครับ โดยกรมธนารักษ์นะครับโดยกลุ่มก่อฟื้นพื้นที่ป่าดอยสุเทพนะครับเป็นแกนนำซึ่งต่อสู้ในเรื่องนี้มาสี่ปีเต็มๆ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ถ่าย รูปกันนะฮะ เขาต่อสู้กันมาสี่ปีนะฮะถึงมีวันนี้ได้
ไปลงไปแล้ว
สวัสดีครับ
ไปลงไปแล้ว
มาได้เลยมาได้เลยมาได้เลยครับสวัสดีครับ
อะไรมาให้
เดี๋ยวเราจะไม่มีรถลง
เดินลงนี่ตายเลย
เดินลงนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีรถทยอยมา
เดินลงนี่ตาย
เราคันไหนก็ไม่รู้
น่าเกลียดมากอะแล้วเราโทรศัพท์ไปไม่รับบอกมือติดข้าวเหนียว
แล้วไม่แบ่งเลยนะ ไม่โทรเรียกบอกกันเลยนะ
เอ๊ะเราโทรไปมันยังไม่รับเลยติดข้าวเหนียว
น้องก็ได้สองคน
จะลงไปดูพิธีมอบไหมฮะที่สะพานน่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไปที่สะพาน ฮะ
เพราะว่าเพราะว่าผมจะได้ให้รถมารับที่ด้วย
เดี๋ยวให้รถมารับที่เหลือเนี่ย
เพราะว่ารถรถอ่ะ ไปส่งนักข่าวหมดแล้วเนี่ยนักข่าวเยอะกว่า เยอะ